รักตามความเป็นจริงอย่างนี้ดังที่เล่าพี่น้องหลายฟังสำหรับวันนี้ใครจะมาพูดแบบไหนแบบไหนดังที่ พวกเปรตพวกผีมาโจมตี แบบนรกอเวจีนะไม่ใช่เป็นภาษาของพระภาษาของคน ที่ว่าพูดตามแบบความจริงได้นะ อย่างเช่นอย่างพี่น้องทั้งหลายบริจาค สมบัติเงินทองมาทั่วประเทศไทย มาให้หลวงตาบัวผู้รับหลวงตาบัวเอาเข้าพุงหมดมาฟังที่นะ มันฟังได้ไหมพิจารณาสิ นี่แหละที่เราได้อ่านพระว่าหมดสภาพว่านี่เลยนะ หมดสภาพของความเป็นพระ แล้วเร็วกว่าประชาชนก็อยู่ว่างั้นเพราะของเราทำยังไงเราทำบริสุทธิ์ 100% ฟังจริงนะ เนี่ยเราเป็นคนทำเองกลับมาโจมตีเราว่าเราเอาเงินเข้า พุงของเราหมดมันเข้ากันได้ไหมล่ะก็เราทำบริสุทธิ์ 100% กับว่าเราเอาเขามาโจมตีเราว่าเอา เงินทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายบริจาคนี่นะ เราเอาเข้าคุมหมดมันเข้ากันไงเนี่ยเราอ่านนี่อ่านพระละโธ่พระนี่เลวร้ายขนาดนี้เราว่า เลวร้ายที่สุดเลยเพราะกลางความจริงของเราออกแล้วไม่มีอะไรเลยแต่บอกว่าเรา มาโจมตีเราว่าเราเข้าคุมหมดนี่คือมันดูไม่ได้เลยว่ามันนี่จับบนตรงนี้หมดสภาพพระว่างั้นเลยถ้าไปพูดที่อื่นมันก็พอคาดพอเดาไปผิดๆถูกๆแต่มาพูดกับเราอย่างชื่อว่านี่ 100% เลย แต่เราบริสุทธิ์ 100% แต่ว่าเรากลืนนี่มันเข้ากันได้ยังไงนี่แหละเราจับนี่โอ้หมดสภาพซะ ตั้งหน้าตั้งตาโจมตีทำความเสียหายแก่ชาติแก่ศาสนาเป็นอย่างนี้แต่ว่าอย่างนี้เราเป็นตัวตั้งตัวจริงก็ทำลายเราไปเลยอย่างแล้วสุดท้ายมันก็ทำลายมันนั่นแหละไม่ทำลายใคร มันสะเทือนใจอยู่มากบทนี้ แล้วบัญชีระเบียนบัญชีเงิน ที่เราจับจ่ายตลอดมาเนี่ยเกี่ยวกับการช่วยชาติเนี่ย แผนหนึ่งมันก็ไม่เคยมาขอดูบัญชี การรับการจ่ายของเราใช่ไหมแล้วมันมาเต่งกว่าเราได้ไหม ว่าเราเอาเงินเขาผูกหมด นี่ก็มันดูไม่ได้ มันไม่มาดูเลยบัญชีของเรา มันก็อุตริขึ้นมาได้ เนี่ยคือมันเร็วที่สุดว่างั้นเลย ความจริงก็เป็นอย่างนั้นกับโลกเพราะเราทำด้วยความเมตตาจริงๆเราไม่เอาอะไรเลยที่ดูของในบ้านนี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเรายังไม่เคยเห็นเราปาดออกหมดเลย ไม่เคยเก็บเคยสั่งสมนะ มันมีของยิ่งเพื่อชาติซึ่งกำลังจะล่มจมให้เห็นกันอยู่นี่แล้วยังมันจะมาเอาของพี่น้องหลายเข้ามางาบแบบนี้โผล่บางให้ตายเลยหลวงตาบัวเข้าใจไหม มันจะงาบได้ลงหรือเอาให้บางงาบเข้าใจไหมกับความหยาบรวมของพวกนี้ที่มันว่าให้เรา มันเป็นไปได้เหรอนี่คือมันสลดสังเวชนะ เราทำด้วยความเมตตาจริง ไม่มีอะไรเลยเรียกว่าความทุกข์ความลำบาก แสนทนทรมาน วิ่งโน่นวิ่งนี่เอาอะไรไม่มีเลยความจริงอ่ะเพื่อโลกเรื่องทำงานเรา นี่อีกวันที่3เนี่ยก็เลยจะย้อนลงไปกรุงเทพอีกแล้ว พิจารณาสิ มันจะอยู่ความหมุนของเราติ้วติ้วเจ้าเลย จะหาที่อยากได้เพื่อเรามีอะไรบ้างไม่มีนะ มีแต่เพื่อโลกเพื่อโลกเพื่อโลกทางนั้นทางด้านวัตถุก็ช่วยเจียมเหนียว ทางด้านธรรมะเราก็ช่วยสงเคราะห์เต็มที่เต็มที่เต็มฐานเลยนะ แล้วก็มีข่าวดีละ ธรรมะที่หลวงตาบัวออก เทศนาว่าการแก่พี่น้องชาวไทยเราต้อง ตั้งระยะ4 ปี 5 ปีมานี้ เทศตลอดเวลา ไม่มีเว้น วันหนึ่งกี่กันฟังด้วย เช่นอย่างนี้ก็ตอนเช้าเทศจะไม่มีสุราอย่างพูดเวลา แล้วหยุดแต่ถ้าไปอย่างกรุงเทพนี่ตอนเช้ามีตอนเย็นมี อยู่ที่นี่ มีแต่ว่าเช้าแล้วถ้ามีงานอยู่ก็เทศในงานในงานแล้วก็มาเทศที่วัดนะเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วเหล่านี้ประมวลมาแล้วเพื่ออะไร เพื่อเราไม่มีเลยบอกว่าแม้ไม่ศีลไม่สายเราไม่มี ถ้าเราพอทุกอย่างก็บอกว่าพอทุกอย่างไม่แต่ความเมตตาต่อโลกสงสารตรงนั้น ได้มามากน้อยนี่โถ เก็บหอมเรามี พิถีพิถันมากนะไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย ก็อำนาจความเมตตานั่นแหละไม่ใช่นะทำให้ไม่ใช่อื่นใดนะทำให้พิถีพิถันได้มามากน้อยหนุนเข้าหนุนเข้าหนุนเข้า อย่างนี้ตลอดเวลา นี่คราวนี้แหละคราวที่ธรรมะ ที่กระจายออกให้พี่น้องชาวไทยเราพอได้ทราบบ้างนะ ธรรมะนี้บอกว่าภาคปฏิบัติบอกตรงๆเลย พระพุทธเจ้าเอาธรรมะจากภาคปฏิบัติจิตตภาวนามาสอนโลกจนวางศาสนาลงเวลานี้ก็ประเทศ พุทธศาสนาของเราก็ 5,000 ปี ที่วางศาสนาลงไปไว้ถึง 5,000 ปีออกมาจากจิตตภาวนาของพระพุทธเจ้าตรัสรู้อยู่ในป่านั่น แล้วบรรดาสาวกทั้งหลายที่ไปศึกษาพระองค์มาก็ ปฏิบัติธรรมในป่าในป่าความรู้ในป่าออกจากหัวใจออกจากหัวใจ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมด้วย แก่โลกด้วยความ ด้วยธรรมออกจากใจ พระสาวกทั้งหลายแสดงธรรมแก่โลกออกจากใจ ออกจากใจทางนั้นนั่น อย่างนี้เราไม่วัดลอยเราก็ปฏิบัติตามทางของศาสดา แห่งธรรมที่เรียกว่าสวากขาตธรรมตัดไว้ชอบแล้วเราก็เดินชอบตามนั้นความรู้ความเห็นก็เป็นไปตามนั้นตามนั้นจึงได้มานำมาสอนพี่น้องทั้งหลายเวลานี้เราเอาความโกหกมาจากไหน คนเราปฏิบัติจนแทบสละเป็นสละตายมาจนแทบจะไม่มีอะไรเหลือในชีวิตเลยจึงได้โผล่หน้าขึ้นมาช่วยพี่น้องทั้งหลายนี้นี่เอามาโกหกเหรอให้ท่านทั้งหลายฟังให้ดีนะหลวงตาบัวตายจะไม่มีใครพูดอย่างนี้นะ เราพูดอย่างยันทุกอย่างเราไม่สงสัยเลยนี่มันจ้าอยู่นี่ให้ว่าไงถ้าเป็นวัตถุก็จะจับมาโขกหน้าผากมันดิแต่นี่ไม่ใช่วัตถุก็มีแต่สอนบอก นามธรรมมีแต่ได้ยินแต่ชื่อธรรมชาติจริงๆนั้นไม่ใช่วัตถุพอที่มาสับนั้นตีนี่เชื่อหรือไม่เชื่ออย่าว่างั้นนะ ก็มีแต่สอนบอกว่าเนี่ยใครจะเอาก็เอานะไม่เอาจมนะ ผู้ที่สอนไม่จม พระพุทธเจ้าไม่จมสาวกทั้งหลายไม่จมเราแม้ตัวเท่าหนูเราก็ไม่จม สอนด้วยความเมตตาใครจะยึดก็ยึดใครจะเกาะก็เกาะนะเวลานี้ความจำเป็นอยู่กับใครอยู่กับสัตว์โลกสัตว์โลกคือใครเราคนหนึ่งคนหนึ่งเป็นสัตว์โลกความจำเป็นเต็มหัวใจเราอยู่นี่เวลานี้เราอยู่นี่เป็นยังไงหลักใจของเรามีไหมพอที่จะยึดจะเกาะให้เป็นความแน่นอนอบอุ่นตายจะได้มีไหมถ้ายังไม่ให้รีบนะอย่างอื่นอย่ามาอวดนะวัตถุเงินทองเข้าของนั่นเป็นเพียงอาศัยส่วนร่างกายมีเวลามีชีวิตอยู่เท่านั้นตายแล้วหมดสภาพนะแต่จิตนี่สำคัญบาปกับบุญไม่หมดสภาพนะจะเกาะติดกับจิตจำให้ดีคำนี้นะ ฟังให้ดีนะอันนี้ก็เป็นเครื่องเกาะจิตใครสร้างบาปนี่แหละถลำลงไปนรกจะเป็นอะไรพาไปบาปเจ้าของสร้างเองละพาไป ไม่มีอะไรแบบพาไปแล้วแล้วบุญไปสวรรค์นิพพานแล้วบุญกุศลของอะไรพาไป ให้พอกันยืดเกาะทางโลกก็วิ่งเต้นขวนขวายทั่วหน้ากันเพราะปากท้องมันมีความจำเป็นตลอดเวลาตั้งแต่วันเกิดมาต้องวิ่งเต้นขวนขวายมาให้มันอันนี้ก็แยกให้ประเภทหนึ่งสำหรับร่างกายจำเอาไว้ให้ดีนะนี่เป็นภาคหนึ่งส่วนร่างกายมีชีวิตอยู่เอาภาคที่สองที่เป็นภาคสำคัญมากภาคสมบุกสมบันที่ไปตลอดเกิดตลอดตายตลอดสุขทุกข์ตลอดนี่คือใจ ให้เอาตรงนี้นะ อันนี้ก็ให้แยกเข้ามาให้เป็นความจำเป็น ให้หนายิ่งกว่านั้นซะด้วยซ้ำนะอันนี้ชั่วชีวิตลมหายใจของคนหนึ่งหนึ่งที่ปีตายหมดสภาพอันนี้ไม่ได้ตาย ออกจากนี้ปั๊บเกาะนั้นปุ๊บออกนี่เกาะนั้นปุ๊บบาปกรรมบุญกุศล พาให้เกาะ ถ้าเป็นบาปก็ใส่ลงเลย ใส่เจ้าของผู้ทำเก่งๆนั่นแหละผู้ที่อวดรู้อวดฉลาดบ้าบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีนั่นละผู้ที่ตัวมันรับเหมาใหญ่นะ ผู้ที่กลัวตามทางของศาสดาซึ่งเป็นทางแห่งความปลอดภัยแล้วจะไม่ลงสู่ที่ทรมานเช่นนั้น พวกนี้จะลงหมดพวกอวดดีตามกิเลสนี้ลงหมด นี่เลสสอนโลกให้ลงนะ ธรรมะสอนโลกให้ขึ้นนะ ทำคำนี้ให้ดีพระพุทธเจ้าสอนบทใดบาทใดเป็นสวากธรรมจัดไว้ชอบหมดทุกบททุกบาททุกขั้นทุกภูมิทุกประเภทของบาปของบุญ ของสัตว์ทั้งหลายทั่วๆไปสอนไว้ถูกต้องแม่นยำทุกอย่าง ไม่มีใครเกินศาสดาองค์เอกสมควรมาเป็นศาสดาของสัตว์โลกได้ทุกๆพระองค์ไป เราเป็นสัตว์โลกประเภทใด ควรจะยึดจะเกาะ ธรรมของพระเจ้าหรือจะไปเกาะ พวก ไอ้กิเลสตัณหาให้มันลากลงลากลงมันตายมากี่กับกี่กันทุกมากี่กับไม่ควรมันควรจะเข็ดหลาบได้แล้วนะทำมือเจ้าประกาศกลางวานมานี่นานเท่าไหร่แล้วให้พากัน ตั้งเนื้อตั้งตัวนะทุกนี่คือมีแต่กิเลสทั้งนั้นมาปะทะนะพอเราจะสร้างความดีมากน้อยนี่กิเลสจะเข้ามาดันเรานะมันจะสร้างอุปสรรคขึ้นมาอันขัดข้องอย่างนั้นขัดข้องอย่างนี้สุดท้ายก็วันนี้ไม่สบายแล้วไม่มีโอกาสเลยนี่กิเลสปิดไว้ปิดหมดนะเวลาเราจะสร้างความดีมันต้องมีทุกระยะหัวใจทุกคนมีด้วยกันหมด นี่แหละเราดูเวลามันหนาแน่นมันปิดเลยไม่ให้ไปพอพูดอย่างนี้แล้วเรายังระลึกถึง โยมคนหนึ่งที่อยู่จันทบุรีไม่ลืมนะโหแกพูดนะแกโกรธเจ้าของนะไม่ใช่ธรรมดานะ คือแกเวลาแกยังหนุ่มอยู่แกว่า บ้านก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละที่เขาไปวัดเขามาผ่านมาเขามาชวนไปวัด เขาชวนไปเขาชวนให้ไปวัดโอ้ยโกรธแค้นเขาสิอย่างหนักว่างั้นนะ โอ้มึงไม่ไปมึงจะมาชวนกูไปหาอะไรนะโกรธทั้งวันวันนั้นนะถ้าหากเป็นธรรมดาตามข้านะแกว่าแต่นี่เขาชวนไปวัดแต่ว่างั้นนะคืออันนี้มันระงับเขาจะไปโกรธให้เขาทำไม เราไม่ไปเขาก็เห็นบังคับบัญชาเขาก็ชวนธรรมดาแล้วไปโกรธเขาทำไมนะ คือตอนมันเป็นอย่างนั้นจิตฟังที่น่ะจิตคนคนเดียวเนี่ยโกรธให้เขาทั้งวันว่างั้นนะถ้าว่าเป็นอย่างอื่นจะตามฆ่าเลยแกว่างั้นนะแต่นี่แกก็ย้อนเข้ามาก็เขาชวนไปวัดแกว่างั้นนะมันก็ยุบลง ที่นี่แกมาภาวนาแล้วสินี่แหละที่แกเห็นโทษของแกคนคนเดียว เวลามันมืดมันก็มืดอย่างนั้นนะมันจะตามฆ่าเขาที่เวลามัน สว่างขึ้นมาแล้วมันก็เห็นโทษเจ้าของเองโกรธเจ้าของแกพูดลักษณะโกรธมากนะโกรธให้เจ้าของเราดูอยู่นะ โกรธแค้นมากโทษจิตตรงนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้แกว่า เวลานั้นมันโหดร้ายทารุณมากทีเดียวที่ดูที่เขาชวนไปวัดมันจะตามฆ่าเขา แล้วมาดูเดี๋ยวนี้มันถึงว่าแหมมันมืดเหลือเกินนั่นที่นี่ตอนแกมาภาวนานี่แกรู้จริงๆอ่ะดูใจคนรู้นี่ว่าไง พอได้ทราบว่าเราไปนี่สั่งเสียลูกสูจะมา ยุ่งกับกูนะ ถ้าอาจารย์ไม่กลับเมื่อไรกูอยู่นู่นเลยสูจะไปยุ่งกับกู คือจะเป็นอารมณ์ว่าพ่อไปไหนมาไหนอะไรเนี่ย ท่านกลับมาแล้วกูมาเอง มาเลยถ้าเราอยู่นั่นท่านไหนแกก็ไม่กลับ เวลาแกมาเล่าให้ฟัง โธ่น่าฟังนะ มาเล่าให้ฟังท่านยิ่งทองไปขายแก คบขันดีเพราะท่านทองเป็นพระที่นี่คุยกันอยู่นะจิตใครแกก็เห็นหมดนะเนี่ยนะ แกรู้จริงๆเนี่ยนู่นเวลามันสว่างมันเห็นอย่างนั้นนะ แกไม่ค่อยพูดนะแต่จริงจังมากนะสมกับว่าคนเด็ดและเป็นนักเรียนโตได้ที่นักเรียนทำแกก็เก่งอีกแบบเดียวกัน นี่ก็พูดไปพูดมาถึงเรื่องว่าจิตใจใครเป็นยังไงไงมันรู้หมดแล้วมันปิดไม่อยู่จะทำไงก็มันรู้จะก็ว่างั้นนะทั้งนี้ก็รู้จิตอาตมาไหมหูขึ้นที่ท่านทิ้งตองอ่ะพระขี้ดื้อ รู้จิตอาตมาไหมรู้จิตท่านยังไม่หลุดพ้นนะเห็นไหมล่ะไม่เหมือนจะขึ้นทั้งสองเลยนะเราไม่ได้ว่าอะไรล่ะ รู้จิตท่านยังไม่หลุดพ้นไม่เหมือนท่านอาจารย์นะก็ขึ้นเลยนะขึ้นทั้งสองเลย ท่านอาจารย์ผ่านหมดว่างไปหมดเลยเนี่ย ทางนี้ก็อยู่นี่ เราไม่ลืมอันนี้จองไปป้าทีดีนั่นจะเห็นอย่างนั้นจริงๆจิตท่านยังไม่พ้นว่างั้นเลยไม่เหมือนจิตท่านอาจารย์หรือว่าทั้งสองเลย แกก็ไม่เราก็ไม่เคยถามแกละ แกก็มาคงดูใจเราแล้วนั่นที่แกมาหาเราเข้าใจไหมแกก็ไม่เคยพูดเราก็ไม่เคยถามอะไรเรื่องทุกอย่างมาอยู่กับเราไปถามเขาหาอะไรใช่ไหมล่ะเป็นยังไงที่อาตมาก็เป็นบ้าหรืออย่างที่ก็อยู่กับตัวเองยังไงให้คนตาถามคนอื่นมันก็บ้าอย่างท่านยิงจองก็ยังดีจะตอบแบบผ่อนๆนะ จิตท่านยังไม่หลุดพ้นว่างั้นยังดีอยู่นับว่าแกตอบฐานผ่อนผันมากถ้าเราตอบจะเป็นแบบไหนไม่รู้นะท่านจึงถอนนี่หงายหมาเลยป่านนี้รู้แล้วยังไม่รู้นะถ้าเราต่ออย่างจังๆนะ เขาการดี นี่พูดถึงเรื่องจิตมันเปลี่ยนตัวมันอย่างนี้นะ อย่างที่แกโหดร้ายทารุณจะมาเล่าให้ฟัง โอ้จะพูดมีโกรธให้เจ้าของโกรธมากนะ นี่แหละเรื่องกิเลสมันเป็นขนาดนี้เที่ยวนามันเป็นกับผมเองว่างั้นมันจะให้เสียผู้เสียคนถ้าสมมติว่าเขามาทำผมไม่เสียใจอย่างที่เขาชวนไปวัดผมตามฆ่าเลยนะนู่นนะฟังที่ บอกว่าผมตามฆ่าเลยว่างั้นอันนี้เขาชวนไปวัด <laughs> แต่ว่าจะย้ำเรื่องย้ำเรานะเรื่องไปวัดนี่นะเขาพูดว่าอันนี้เขาชวนไปวัดแต่ว่า <laughs> แล้วก็หมอบแต่ว่าถ้าไปอย่างอื่นตายเลยว่านั่นนะฟังดินี่วันโหดขนาดนั้นนะ มันกิเลสตัวนี้แกว่างั้น เวลามาเห็นโทษของมันแล้วแกจึงโมโหตามหลังเลยที่นี่แหละ นี่เราดูว่าท่านจิตเวลากิเลสมันเข้ากรอบมันไม่รู้ตัวนะ เวลามันเบิกกว้างเวลามันเห็นอะไรเห็นอะไรนี่มันก็ยิ่งเห็นมากเห็นมากเข้าไปโดยลำดับ ดังที่เคยพูดในพี่น้องหลายฝั่ง ถึงขนาดที่ว่าความเพียรนอนไม่ได้กลางคืนนอนไม่หลับ กลางวันนอนไม่หลับ มันหมุนของมันติ้วติ้วติ้วที่จะให้อยู่ให้พ้นโดยถ่ายเดียวโทษแห่ง ของกิเลสมีมากขนาดไหนถึงหัวใจเลย แล้วคุณค่าของธรรมมีขนาดไหนก็ถึงใจด้วยกันเมื่อต่างกันต่างถึงใจแล้วที่จะบุกให้หลุดพ้นพระนิพพานเหมือนอยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมนะเวลามันเกี่ยวโยงถึงกันชิดใกล้ชิดติดพันเข้ามาจริงๆแล้วไม่ได้มีวันมีคืนนะเป็นความเพียรอัตโนมัติ อยู่ที่ไหนเป็นอย่างนั้นตลอดจะให้เผลอไม่มี นี่แหละเวลาธรรมะมีกำลังแล้วเหมือนกับกิเลสมีกำลังกิเลสมีกำลังมันก็เป็นอัตโนมัติของมันลากสัตว์ทั้งหลายคิดปรุงมาปั๊บเป็นกิเลสทันทีทันทีเป็นอัตโนมัติโดยไม่ใครไม่ทราบแล้วว่าเป็นกิเลสนะ แต่ท่านแล้วเป็นกิเลส 100% เลยตาเห็นรูปปั๊บเป็นกิเลสแล้ว หูฟังเสียงเป็นกิเลสคิดออกแง่ใดบุญในมีแต่กิเลสนำหน้านำหน้านี่เรียกว่ากิเลสทำงานโดยอัตโนมัติลากขนสัตว์ไปโดยอัตโนมัติเพราะงั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเกลื่อนอยู่ในโลกนี้มีแต่กองทุกข์สับสนปนเปกัน นี่เวลาบำเพ็ญธรรม เวลามันมืดก็มืดอย่างไร อย่างอีตานั่นจะตามฆ่าเขานั่นแหละเวลามันมืดนะ เวลาแก้ไปแก้ไปค่อยจางไปจางไปจางไปมันก็ค่อยเห็นเหตุผลเมื่อสติกับจิตมันพัวพันกันแล้วมันก็มีความรู้ลึก ตัวได้คนเราถ้ามีสติจะรู้ตัวนะไม่มากก็รู้ตัวถ้าไม่มีสติซะเลยเลวไปทั้งวันนะถ้ามีสติรู้ตัวบ้างแล้วมันจะลึกความผิดความถูกจากนั้นก็ลึกถึงบุญถึงบาปและลึกถึงอดีตอนาคต ทุกทางทุกสิ่งทุกอย่างสติก็จ่อแล้วมันก็ขยายออกขยายออกแล้วมีทางก้าวเดินได้คนมีสติสั่งปัญญาจะมาตามกันนะ นี่แหละสติจึงเป็นของสำคัญ ทีนี้เวลาเราบำเพ็ญไปบำเพ็ญจิตมันค่อยเบิกกว้างออกเบิกกว้างออกเบิกกว้างออกเรื่อยเรื่อยเบิกออกไปก็ตะก่อนมันถูกปิดอยู่ด้วยกิเลสกิเลสเป็นเหมือนเมฆ ตัวมืดมิดที่สุดปิดใจไว้ไม่ให้เห็นอะไรเลยมีเท่าไหร่ก็ไม่ให้เห็น ให้มีแต่ความกล้าหาญมันลากไปในจุดที่ไม่เห็นนั่นให้ไปลงนรกในตรงนั้น มันก็บืนไปตามมันสิพอจิตมันสว่างมามันก็เห็นแล้วเนี่ยดึงไปไหนมันก็เห็นมันก็รู้ มันก็ถอยกูดถอยกูดปัดกันเรื่อยป้องกันปัดกันเรื่อย จากนั้นก็ค่อยสว่างออกสว่างออกนี่มองไปที่ไหนมันก็เห็นไปหมดโดยลำดับมีตั้งแต่พิษภัยรอบหัวใจ ทำเห็นแล้วที่นี่เมื่อเป็นอย่างนั้นทำก็เบิกออกเบิกออกปัดป้องเบิดออกตลอดเวลามันก็หมุนไปเป็นอย่างนี้ไปเลยจนกลายเป็นอัตโนมัติ ความเพียรสติเป็นอัตโนมัตินั่นปัญญาเป็นอัตโนมัติรอบอยู่ตลอดเวลา ความเพียรเป็นอัตโนมัติไม่ว่าอยู่อิริยาบถใดเว้นแต่ขณะหลับ นอกนั้นไม่มีเวลาว่างที่ว่าไม่มีความเพียรและขาดสติไปไม่มีนี่เห็นไหม จิตดวงนี้แหละ เวลาได้ขัดเกลาไปแล้วความสว่างไสวเป็นอย่างนั้นเป็นโลกใหม่ขึ้นมาเลย อยู่ที่ไหนที่ไหนมันเพลินด้วยความเพียรนี่มันไม่มีวันคืนปีเดือนมืดแจ้งสว่างเป็นหนาวเป็นร้อนไม่มีนี่เดินโยกรมกลางวันนี่ เอาผ้าน้ำพับครึ่งแล้วก็ไปนี่ละมัดนี่เดินโยกรมกลางวันเลยแดดขนาดไหนมันไม่เคยสนใจมันหมุนอยู่ภายในนี่มันจะไปสนใจกับร้อนกับหนาวที่ไหนไม่สนใจนะ มันหมุนอยู่ภายในนี่เวลาไปไหนไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ จนกระทั่งถึงเวลามันยับออกมาถึงเวลาที่จะ ออกจากความเพียรไปนี่เคยพูดให้พี่น้องหลายฟังมานั่งแล้วออกร้อนฝ่าเท้าเนี่ย เหมือนถูกไฟลนเทียวนั่นนะออกร้อน จนกระทั่งได้เอาฝ่าเท้ามาดูเฮ้อฝ่าเท้าเรานี่มันแตกเลย มันทำไมมันออกร้อนนักหนาเหลือประมาณมาดูไม่แตกแต่เวลาลูบคลำนี่โอ้ยเสียวคือมันบางพอแล้วถ้านานกว่านั้นมันจะแตกมันทะลุเข้าไปหาเนื้อเลยนะ นี่แหละอันนี้ถ้าหากว่านานกว่านั้นแตกทะลุเลยแต่นี่มันไม่แตกส่วนพระโสนะท่านผ่าเท้าแตกก็แบบเดียวกันนี่เอง แต่ก่อนท่านเห็นในตำราว่าท่านทำความเพียรจนฝ่าเท้าแตกแล้วก็ฟังธรรมดาเราไม่ได้คิดนะพอมาเจอเราเข้าแล้วเท่านั้นนะ ฝ่าเท้าแตกเชื่อทันทีแต่ต้องแตกด้วยวิธีนี้ความเพียรนี้จะให้เดินโยกมธรรมดาบึกบืนกันไปอดทนกันไปฝ่าเท้าแตกโอ้ยจะไม่มีนะแต่ถ้าเป็นความเพียรประเภทนี้ร้อยทั้งร้อยเป็น ถ้ากิเลสยังไม่พังจากใจฝ่าเท้าต้องแตกแน่ๆ เพราะเดินวันนี้ก็เดินวันไหนก็เดินเดินอยู่ตลอดเวลามันจะทนได้ยังไงฝ่าเท้าไม่ใช่เดินวันเดียวนี่นะกลางคืนก็เดินกลางวันก็เดินเดินช้าเดินเร็วมันก็เดินอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายฝ่าเท้ามันก็แตกได้เราไม่เห็นตัวของเราเอง จนได้ เอาฝ่าเท้าออกมาดูจริงๆมันดูมันก็ไม่แตกเอ๊ะมันไม่แตกแล้วเอามือคลำโอ้ยเสียว เสียวแบบๆนี่จวนจะถึงเนื้อแล้วนะ หนังมันบางแล้ว นี่มันก็ พูดให้มันเต็มยศถ้ากิเลสไม่พังฝ่าเท้าต้องแตกเนี่ยแต่กิเลสมันพังซะก่อน ไอ้เรื่องเหล่านี้มันก็ยุติของมันไปเองนี่เวลาความเพียรมันเก่งเข้าใจเลยเวลามันลงภูคางก็อย่างนั้นนะอย่างที่ว่านะเวลาขัดเกาเข้าไปอุตส่าห์พยายามเข้าไปเข้าไปงานเข้าแรงเข้ามันก็แก่กล้าสามารถต่อไปก็เป็นอย่างที่ว่าเกรียงไกร เป็นอัตโนมัติของความเพียรถ้ากิเลสไม่พังอย่างไรก็ต้องขัดจะบ้านไปตรงกลางมาเลยให้ความเพียรประเภทนี้ถอยไม่ได้เลย นั่นฟังไว้สินี่แหละอำนาจของธรรมเรียกว่าทำงานแก้ทำงานแก้กิเลสโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกับกิเลสเคยทำงานบุรสัตว์โดยอัตโนมัติของมันอย่างนั้นแหละ มันทันกันอย่างนั้นไม่งั้นแก้กันไม่ตกต้องทันกัน กิเลสเป็นฉันใดธรรมะก็เป็นฉันนั้นแก้กันตก นี่ละการประกอบความเพียรของดีอยู่ที่หัวใจเรากิเลสของกิเลสสามมันมาหลอกให้เป็นของมีคุณค่ามีราคาไปหมดโลกทั้งหลายก็กลายเป็นโลกมูดโลกคูดแต่ตามกิเลสที่หลอกลวงว่าเป็นเงินทองทั้งแท่งนะครอบอยู่ที่หัวใจหัวใจที่เป็นทองทั้งแท่งอยู่ในนั้นมีธรรมอยู่นั้นออกแสดงไม่ได้นะ มีแต่กิเลสหุ้มห่อไปหมดความขี้เกียจขี้คร้านท้อแท้อ่อนแอความไม่เชื่อไม่เคารพในหลักความจริงทั้งหลายเต็มที่หัวใจเพราะกิเลสกับธรรมเป็นข้าศึกกัน อันใดที่เป็น ที่เป็นประโยชน์แก่โลกกิเลสจะปัดทันทีปิดกล้องทันทีไม่ให้เข้ามายุ่ง ถ้าเป็นทางกิเลสดึงออกไปเลยเนี่ยให้พากันตั้งอกตั้งใจนะเรานี่เราก็สอนเต็มเหนียวแล้วสอนโลกสอนสงสารมีร่วม5 ปีเข้ามาดีธรรมะนี่ออกเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะธรรมะที่เทศสอนพี่น้องทั้งหลายชาวไทยเหล่านี้ร่วม5 ปีแล้วเป็นยังไงหมดได้ยังธรรมะหลวงตาบัวนะ พิจารณาสิ เรายังไม่เคยคิดนะว่าธรรมะเราหมดหรือหมดมันหมดนิสัยวาสนาหรือยังพวกตาบอดหูหนวกเราอยากถามแต่อย่างนั้นเข้าใจไหมไอ้หมดธรรมะของเราหมดแล้วถ้าพวกนี้มันหมดวิสัยที่จะรับธรรมแล้วธรรมะบอกให้บอกก็ตามหมดเองนะเมื่อออกไม่ได้ดึงก็ไม่ออกนั่นถ้ามันควรจะรับกันอยู่มันก็ออกของรับกันรับกันรับกันใครมีวิสัยปัจจัยยังไงมันก็รับไปแล้วไปปฏิบัติเป็นประโยชน์แก่ตนวันละเล็กน้อยตลอดตลอดไปเขาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นได้เข้าใจเลยล่ะ นี่เราธรรมะที่ออกเนี่ยที่ออกสอนโลกนี้เป็นแกงหม้อใหญ่นะแกงหม้อเล็กแกงหม้อจิ๋วจริงๆไม่ค่อยได้ออกนะถ้าเป็นแกงหม้อนั้นออกดีฟ้าดินถล่มเป็นไรบ้าง แกงหม้อเล็กแกงหม้อใหญ่พุ่งทีเดียวเลย เบรกไม่มีพังหมด มีแต่คันเร่งเดียวพุ่งเลย นั่นแหละธรรมะประเภทเด็ดขาดฟาดกิเลสขาดสะบั้นคือธรรมะประเภทแกงหม้อเล็กแกงหม้อจิ๋วนะแกงประเภทนี้แกงตั้งเนื้อตั้งตัวหาทุนหารอนเป็นกำลังวังชาเพื่อจะรวมตัวเข้าไปหาแกงหม้อเล็กแกงหม้อจิ๋วพากันเข้าใจหรือยังอ่ะเอาละวันนี้แค่เพียงเท่านี้ละ